โอเคกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับ deck ที่มี heart สีฟ้านะครับผมนั่นก็คือ deck Annedisong นั่นเองนะครับผม สำหรับ booster ที่ออกมาเพิ่มเติมในชุด starter เราโมเป็นยังไงดีนะครับผมต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นไกด์ให้นะครับผมนะในเรื่องของการปรับท่าเล่นสามารถทำกันได้เยอะมากนะครับผมสำหรับ deck นี้ลองไปดูได้แต่ผมไกด์ให้ในเบื้องต้นก่อนนะครับผมตัวแรกที่เราจะใส่ใน deck นะครับผมเมื่อเราเล่น Annedisong ตัวหลักที่เราจะต้องใช้นั่นก็คืออังเดรนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับผมนะ คืออังเดเนี่ยนอกจากเอามายืนค้ำบอร์ดได้ตอนต้นนะครับเพราะว่าค่าพลังเนี่ยเริ่มต้นที่9นะครับผมแล้วก็โล่10กันเลยทีเดียวรวมร่าง11นะครับผมรวมร่างขั้นที่2เมื่อไหร่ค่าดาบ12กันเลยทีเดียวนะครับคือใหญ่มากนะฮะแล้วก็ถ้ามีน้ำใบอื่นในสนามนะครับผมตอนเข้ามาเนี่ยซิลเนี้ยเนี่ยสามารถทำให้ซิล1ใบเนี่ยติด freeze curse ได้ถึง2 turn นะครับผมเอาไว้แช่ตัวตีฝั่งตรงข้ามหรือ ซิลที่แบบเตรียมพร้อมอยากเป็นใบรองอะไรเงี้ยครับเราก็ไปยิง curse ใส่นะครับผมทำให้เขาเนี่ยติดสถานะและก็ไม่สามารถเอามารวมร่างได้หรือเอามาวิ่งตีได้นั่นเองนะครับผมอีกเทคนึงก็คือบอกว่าต่อสู้กับ Knight นะครับผมเอ้ยต่อสู้กับไฟนะครับผมซิลนี้ดาบบวก1จนจบการต่อสู้นั่นเองนะฮะตามนั้นดูดีเลย ขยับตัวถัดมาครับผมตัวที่ใส่เป็นตัวที่2นั่นก็คือแอนดี้ซองคอมมานเดอร์คือต้องบอกเลยว่าตอนออก starter มาเนี่ยผมยังไม่อะไรกับแอนดี้ซองนะแต่พอมาเจอแอนดี้ซองคอมมานเดอร์เนี่ยครับคือดูดีมากนะครับผมเนาะค่าไล่3นะครับผมค่าชาย2เป็นท่าน้ำนะครับผมดาบ8โล่8นะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกัน2ท่า ท่าแรกนะครับผมดาบจะเป็น10นะครับผมรวมร่างน้ำแค่1ใบรวมร่างน้ำ2ใบเมื่อไหร่ดาบเป็น11เลยแล้วก็มี ability บอกว่ามี hashtag แอนดี้ซองอื่นในสนามเราซิลนี้ดาบบวก1คือขอให้มีอะไรก็ได้ที่เป็นแอนดี้ซองในสนามฝ่ายเรานะครับผมนะดาบจะบวก1ทันทีเลยนะถ้าเรารวมร่างขั้นสุดยอดนะครับผมก็คือรวมร่างน้ำ2ใบเมื่อไหร่เนี่ยจะยืนดาบ11มีแอนดี้ซอง1ใบเขาจะยืนดาบ12ทันที คือต้องบอกเลยว่าค่าพลังณจุดนี้ครับจะเทียบเท่ากับโซวิงตอนรวมร่างขั้นที่2แล้วก็คือแบบอยู่ๆก็สตาร์12อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็คือเงื่อนไขก็ต้องมีเพื่อนเนาะประมาณนี้ครับผมมี ability ถัดมาครับบอกว่าซิลนี้โจมตี hashtag ซาโลมนะครับผมซิลนี้ดาบบวก1นะครับผมเป็นระยะเวลา1 turn ก็เป็นเหมือนอารมณ์ต่อสู้ชนะแฮชแท็กนะครับผมชนะธาตุอะไรประมาณนั้นเองนะครับเป็นน้ำชนะไฟตัวถัดมาครับที่ใส่ไว้เพียง2ใบเท่านั้นนะครับผมที่ผมใส่ไว้นะจะเป็นแอนดี้ซองพาลาดินนะครับผม คนนี้ก็ติดชื่อแอนดี้ซองนะครับผมเป็นแฮชแท็กแอนดี้ซองด้วยเช่นกันนะครับผมค่าไล่2ค่าดาบ7นะครับโล่9ค่าชาย2มีท่ารวมร่างครับรวมร่างอันแรกนะครับผมก็คือน้ำ1ใบนะครับผมค่าดาบเป็น10แต่ถ้ารวมร่างแสงก็เช่นเดียวกันครับดาบก็เป็น10เช่นเดิมแต่มี ability ที่สุดโหดครับบอกว่า ability บอกว่ามี Mystic Card ฝ่ายตรงข้ามในสนามซิลนี้ดาบบวก1นะครับผมก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามติด Mystic นะครับผม ก็คือจะกลายเป็นว่า buff พลังตัวเองกลายเป็น1หน่วยนะครับผมไม่ว่าจะรวมร่างท่าไหนก็ตามก็จะยืนท่า11นั่นเองแต่ ability ต่อมาเนี่ยคือโหดร้ายนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลย Ability บอกว่าซิลนี้รวมร่างนะครับผมซิลนี้บล็อก PS นะครับผมก็คือ Mystic ประเภท PS นะครับฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง คือก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการบล็อก PS นะครับผม Mystic ประเภท PS เนี่ย หยินหยางนี่หลบไปเลยครับผมคือเราไม่รับอะไรประมาณนี้ฮะอะไรที่เป็น PS เราไม่โดนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่จะแก้ในระหว่าง battle ได้เนี่ยคือจะต้องเอา Mystic ที่เป็นประเภทไม่มี PS นั่นเองนะครับผมนะมาแก้กัน ประมาณนี้เลยครับ ตัวถัดไปนะครับผม King and Queen of Adisong ใบนี้บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้ใน deck นะครับผมต้องบอกเลยว่าอย่างนี้เลย ค่าไล่4ครับค่าดาบ8โล่9นะครับผมค่าชาย3ธาตุน้ำนั่นเอง ไม่มีท่ารวมร่างแต่ ability สั้นๆเลยครับบอกว่า hashtag Andisong ฝ่ายเรานะครับผมใบอื่นนะ ค่าดาบบวก1ครับผมคือบวก1แค่นี้เลยนะครับผมตรงตัวให้กับแอนดี้ซองซึ่งทุกคนถ้าเป็นแอนดี้ซองหมดก็จะได้บวก1หมดเลย กรณีที่เราลง King and Queen ได้เยอะๆนะครับผมก็จะบวก1บวก1บวก1กันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำให้ มีการปั๊มพลังที่ต่อเนื่องแล้วก็แบบบวกตลอดเวลาบวก turn เขา turn เราบวกอยู่ตลอดเลยนะครับ continue นั่นเอง กลายเป็นว่า ถ้าเราปู King Queen ได้เยอะ ตัวเราก็จะใหญ่มากๆนะครับผมแค่นั้นเลยสั้นๆนะฮะ ใบถัดมาครับผม Ecclesia Knight of Adisong นะครับผมคนนี้เป็นแค่เลเวล1นะครับผมก็คือค่าชาย1นะครับค่าไล่1ดาบ5โล่6นะครับผมรวมร่างธาตุแสงเป็น9นะครับผมมี ability บอกว่า hashtag เอเคเซียอื่นนะครับผมเข้ามาในสนามซิลนี้ดาบบวก1 1 turn นะครับผมก็ จากจุดเนี้ยต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่ค่อยจะเอาไปตีเท่าไหร่เพราะว่าด้วยพลังเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วต้องเห็นเอเคเซียเข้าด้วยนะครับผมแต่ที่เอาเข้ามาใส่ใน deck เพราะว่า King and Queen จะบวก 1 ให้กับ hashtag Andisong ได้นะครับผมซึ่งเจ้า Ecclesia Knight of Adisong ตัวเนี้ยเนี่ยเขาติด hashtag Adisong ด้วยนะครับซึ่งจะได้บวกไปด้วยนะฮะคือถ้าลง King Queen ได้เยอะนะครับสูงสุดก็คือ 4 ตัวนั่นแหละนะครับผมนั่นหมายถึง Ecclesia Knight เนี่ยก็จะยืนอยู่ที่พลัง 9 หน่วยนั่นเองนะครับผมก็จะใส่มาไว้แต่หลักๆ ก็คือเอาไว้รวมร่างนั่นเองนะครับผม <coughs> แล้วก็ตัวถัดมาครับในเรื่องของการรวมร่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ดิปซีแน่ หลายคนบอกโอ้ใส่ดิปซีมานะครับผมก็หลายหลายหลายคนที่ผมเห็นนะ ก็จะแบบถอดออกจะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยแบบเออนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่า มันเก่งนะครับ ไม่ต้องเอาไปยืนค้ำก็ได้นะครับผมเอาไปไว้รวมร่างนะครับผมนะดิปซีเราจะไม่เอาไปตีอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือซิลนี้ตกชายนะครับผมจากการถูกโจมตีเนี่ยซิลหนึ่งใบห้ามใช้โจมตี2 turn หลักๆก็คือเอาดิปซีไปเป็นใบรองรวมร่างให้กับตัวหลักที่เราจะใช้ในการยืนค้ำนั่นแหละครับ การใช้วิธีนี้ครับก็คือเอาไว้หลบเซเบรัสตอดใบรองนะครับผมถ้าเซเบรัสตีดิปซีเมื่อไหร่นะครับผมผลของดิปซีก็จะทำงานทันทีตอนตกชายเนาะอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะสั่งอีกตัวหนึ่งห้ามตีอะไรประมาณนี้เลย ครับผมตัวสุดท้ายที่เราจะใส่ใน deck นั่นก็คือเซเบรัส <laughs> นะครับผมคือถ้าใครดูคลิปผมมาตั้งแต่ต้นๆเนี่ยครับเซเบรัสจะไม่ค่อยขาด deck นะครับผมจะใส่ใน deck ตลอดเลยนะครับผมนะเพราะสำคัญที่สุดเลยครับคือมันสามารถเอาไปตีตัดใบรองฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมตัดใบรองได้ไม่ว่านะครับคือถ้าแบบพลังเท่ากันเราก็ตีตายคู่ตอดใบรองเขาได้คือคุ้มค่านะคุ้มค่าในทุกกรณีเลยนะครับผมสำหรับเซเบรัสเนาะอ่ะและอันนี้ก็คือซิลทั้งหมด 25 ตัวที่ผมจัดลงมาใน deck นะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า วิธีเล่นนะครับมันสามารถพลิกแพลงไปใส่ตัวอื่นๆได้อีกนะครับผมแต่อันนี้ผมเอาแค่ไกด์เบื้องต้นให้ก่อนเด้อจ้าอ่ะ Mystic ใส่อะไรบ้างไปดูกันถึงหมวดของ Mystic นะครับผมแน่นอนว่า Mystic เนี่ยก็คงจะเป็นพื้นๆอย่างสายผมที่ผมเล่นผมก็จะใส่แบบไม่กี่อย่างประมาณนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก็คือลิงนะครับผมแหวนน้ำนะครับที่ต้องมีนะฮะและตอนนี้ที่อยากให้ใส่ติดตัวไว้กันเยอะๆนั่นก็คือ Thunderbolt นะครับผมนะใครรวมร่างตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยโดน Thunderbolt นี่ตัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากหยุดตีแล้วนะครับผมยังต้องแบบแยกตัวล่างออกมาด้วยนะครับผมลดขนาดไซส์เลยนะครับใบถัดไปก็คือหยางนะครับผม ใบต่อมาก็คือหยินนะครับผมในเรื่องของการลบค่าพลังบวกค่าพลังนะครับผมหยินหยางจะทำงานร่วมกันเนาะทำได้ดีเลย <coughs> ใบถัดมาครับนั่นก็คือนี่เลย Inquisition นะครับผมใบทำลายนะครับผม Mystic ครอบจักรวาล นะ <laughs> ครับผมใบถัดมานี่เลย No Attacking ครับผมนะก็เป็นใบหยุดตีห้ามตีนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเจอ skill ก็ใครอยากเผื่อก็เผื่อได้นะครับเนาะในเรื่องการใช้ no skill นะครับผมนะแต่มันหยุดแค่ค่าใช้ skill หนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมนะใบถัดมาครับผม Silent Prohibitor นะครับผมสำหรับสายตีนะครับผมอันนี้ไม่น่าขาดไม่ได้นะครับผมนะจ่ายเพียงหนึ่งเท่านะครับผมติดปุ๊บ1 turn ability บอกว่า seal ที่ติดนะครับผม Mystic นี้บล็อกการสวนกลับนั่นหมายถึงก็คือวิ่งไปตีนะครับแล้วพลาดท่าแพ้พลังเราจะเดสมอลเล่ ถ้าเราติดใบนี้อยู่นะครับผมก็จะไม่ถูกทำลายก็คือจะไม่เดสมอลเล่นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นใบที่น่าใช้นะครับน่าใช้ต่างๆแล้วกันนะครับผมอีกใบหนึ่งที่ผมใส่ไว้ก็คือ Errand Boy นะครับผมนั่นก็คือใบเปลี่ยนลายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมวด 20 ใบที่ผมจะใช้นะครับผมโดยหลักๆนะฮะ คราวนี้ในเรื่องของการ ใช้ใบอื่นๆ ในการแก้ curse แก้พิษนะครับผมอันนี้ผมเพิ่มเติมให้นะมันเกินกว่า 20 ใบแล้วนะครับผมก็จะเป็น Holy Player นะครับผม Holy Peace นะครับผมก็จะกลายเป็นว่าตัวนี้จะรักษา curse ได้แบบ Interfere นะครับผมหากใครอยากแก้เกมในเรื่องของตัวเล่นฝั่งตรงข้ามแบบว่า หยุดตีเบรกก่อนอย่าพึ่งอะไรประมาณนี้ครับ Andromeda นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมอันนี้ก็ชั่งใจกันเอาเด้อจ้านะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการทำเกมเกิดตัวรวมร่างเราเพลี่ยงพล้ำไปไม่มี seal รวมร่างนะครับผม Will of to Mind นะครับผมก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีในเรื่องของการสั่งโจมตีด้วยท่าโจมตีใดก็ได้นะครับผมนะประมาณนั้นฮะ ท่าไม้ตายที่ผมใช้บ่อยๆ ต้องบอกเลยว่า ใช้อยู่เป็นเนืองๆนะครับผมนั่นก็คือนี่เลย Silent Examiner นะครับผมก็คือจ่าย4ขอดูมือฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็เลือก ทิ้งการ์ดบนมือฝั่งตรงข้ามที่เป็น Mystic Card ได้1ใบนะครับผม คือมันเป็นช็อตที่แบบว่าถ้าเขาไม่มี Inquis นะครับผมใบนี้จะทำงานแบบ 100%แล้วเราก็จะแบบมั่นใจในเรื่องของการตีมากขึ้นนะครับผมได้ดูการ์ดในมือฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้ครับผมนะ ก็โดยรวมจะประมาณนี้นะครับผมที่ผมมองว่าน่าใช้นะครับผมน่าเล่นน่าอะไรประมาณนี้นะครับผมลองเอาไปปรับเล่นประยุกต์กันดูได้ครับผมสำหรับ deck แอนดิซองนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ